Sammen.
เพื่อนเขาก่อนกลับบ้านนะคะตาพรมา
Med
อุดหนุนเพื่อนกันหน่อยก่อนจะกลับพรุ่งนี้จะกลับแล้วค่ะ Salmon Bar ค่ะ อาหารเราก็จะเป็นประมาณนี้
Og
นี่อาหารเราจะเป็นประมาณนี้
Og eh, hva, hva, hva er Ladda heter du.
Ladda Ladda Ladda
Lodda?
Ladda จ้ะ
Ladda.
นี่ค่ะ เป็น แซลมอนนะคะอ่าสลัดมันฝรั่งแล้วก็แซลมอนนะคะ
L A D D A.
ประมาณนี้ค่ะเพื่อนเขาจะกลับบ้านก็เลยมา อุดหนุนกัน
L A D D A. D D A?
อย่านี่ค่ะ ใครว่างก็แวะมาได้นะคะ นี่เราก็มีขายเป็นแพ็คๆนะคะ แพ็คๆสองร้อยกรัมค่ะ ถ้าปลาวันไหนได้ปลาถูกเราก็ขายถูกลงให้นะคะว่างๆก็แวะมากันค่ะ มีทั้งอาหารมีทั้งแซลมอนเป็นแพ็คๆขายนะคะ